กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะจะทำยังไงนะคะเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ SPESMM นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนาะก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาไปเพิ่มแชร์โพสต์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลย นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 21 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 3 บาทเองจากให้กดส่งได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีให้เลือกถึง 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ค่ะ ช่องทางที่ 2 นะคะถูกซองอังเปา Wallet เนาะและช่องทางสุดท้ายนะคะ True Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสพื้นที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้านะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPESMM ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูว่าตอนนี้ยอดแชร์เราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์อยู่ที่ 26 แชร์นะคะขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นะคะ 26 แชร์ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 28 แชร์แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดเราขึ้นมามากกว่านี้ก่อนนะคะ แต่นี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วนะคะ ยอดแชร์ของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 123 แชร์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ